ปล่อยบอกให้ปล่อยไงกูบอกให้ปล่อย
ด้วย
ยอมรับมาก่อนว่าพูดจริงหรือเปล่า
ไม่เคยพูด
เธอแล้วเธอมาเกี่ยวข้องอะไรกับฉันนี่คือการแอบอ้าง
ไม่เคยหรอกไม่โหตูมเลิกพูดแบบนี้
ฟังนะฟัง อย่ามาเรียกกูแก่กว่ามึงอย่าเรียกกูตูมกูเป็นพี่มึงมึงโดนคดีฉ้อโกงกี่อันแล้ว
ดีเจมะตูมเดือดค่ะสาวไส้มิจฉาชีพแอบเอาชื่อตัวเองไปอ้างและยังโกงเงินดาว TikTok กว่า 10 ล้านบาทด้วยค่ะงานนี้ชาวเน็ตร่วมแฉด้วยบอกว่ามิจฉาชีพเนี่ยเคยก่อคดีมาแล้วหลายครั้งและยังเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆในคลิปนี้จะเห็นว่าเดือดมากเกือบตบกันกลางร้านเลยค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงไปดูคลิปกันค่ะ
เงินกูอยู่ไหน แล้วใครก็ตอบกูอยู่ดีพี่เทพ เงิน8 ล้านกูอยู่ไหน
ปิดเพลงเปิดไฟด้วยค่ะ
หยุด เงินกูล่ะ มึงบอกว่ามึงเอาเงินไปให้กูลงทุนทอง
เปิดไฟให้หน่อยได้ไหมคะมีพี่ตำรวจไหมคะแถวเนี้ย
โทรเลยไม่เป็นไร
โทรทำไมตำรวจอยู่นี่มีอะไรกันมีอะไรกัน
อย่าเพื่อน
ไม่เลยค่ะ
แล้วมึงแอบอ้างพี่มะตูมด้วย
แอบอ้างว่า
มึงบอกว่าไปทำธุรกิจร่วมกับเขารู้จักเขา 3-4 ปี
ไม่เคยแอบอ้าง ไม่เคยพูดเลยว่า 3-4 ปีเคยจะทำแต่ไม่ได้ท
มึงบอกว่า 2-3 ปี
เดี๋ยวก่อน
ำเดี๋ยวนะ
มันบอกว่า
เดี๋ยวก่อนโต้ง
มันจะทำ wellness กับพี่ลงทุน
แป๊บนึง
เคยจะทำ
500 ล้าน
เคยฟังนะ
เคยจะทำแต่ว่าไม่ได้ทำ
โต้งรู้จักกับคนนี้มานานหรือยัง
ยัง
ยังโก้ไม่รู้จักพอพี่นั่นแหละ
แล้วทำไมวาบอกว่ารู้จักโต้งมาหลายปี
รู้จักเพราะว่าฉันเป็น FC เขาฉันพูดความจริง
เธอไปบอกว่าเธอเป็นคนปั้นเขาทำคอลลาเจนกับเขาที่ลาวมีหลักฐาน
ไม่ จะทำ
มีหลักฐานเธอทำแล้วได้เงิน16
ฉันรู้
แล้วไปสั่งใช่มีหลักฐานแล้วก็คือเซ็นเช็คกูได้30 ล้าน
ล้านเรามีหลักฐาน ว่าตอนนี้ต้องอยากโกหกนะมันเรื่องใหญ่นะ
อ่ะ รู้แล้ว
เขาบอกเขาสนิทกับพี่ 3 ปีรู้จักเขามากี่วัน
วันนั้นจะไปสอนอ
ไม่รู้จัก
พี่รู้จักกับเขานานเท่าไหร่
ครั้งนี้คือครั้งที่4ที่เจอวา
เขามาบอกว่ารู้จักกี่ปี
3 ปี
3 ปีครับ
ดูแลพี่ทุกอย่างตอนที่พี่ล้ม
ฮะ
โอ้โห
ตอนที่พี่เจอวิกฤตโควิดมึงพูดแบบนี้
ก้อง
พี่พูด
มึงดูแล
เดี๋ยว
ก้องเดี๋ยว
กูตอน
มันมีคลิปที่อัดเสียง
นะ
ดูแล
ยังไม่เคยพูดเลย
ไว้ใช่ไหม
มึงดูแลกูตอน
อัดเสียงไว้
ไม่เคยพูดเลยมีแต่บอกว่าคุยกับมันเนี่ยเพื่อที่จะทำ
เปิดไลฟ์สด พูด
wellness แต่ไม่ได้ทำ
ทำ wellness ไม่พอตอนพี่ล้มมันเป็นคนช่วยเหลือ
ไม่เคยพูดเลยว่าช่วยเหลือ
บอกว่า
พูดจริงไหมเนี่ย
มันเป็นคนที่อุ้มพี่มาตลอด
โอ้
ไม่พูดจริงปะเนี่ย
ตลกแล้วก้อง
เอางี้ตอนนี้ทุกคนอยู่ต่อหน้าคุยกันตรงๆเลยเขาพูดว่าอะไรบ้างพี่อยากฟัง
เขาบอกว่าเขาลงทุนให้พี่ทำ wellness 500 ล้านแล้วเขาบอกว่าเขารู้จักกับพี่มานานเขา support พี่ตลอด3
3 ปี
ปีตอนที่พี่เจอโควิดไม่มีใครเอาพี่เลย
โอ้
ไม่มีใครพี่เลยมีแต่มันคนเดียวเป็นคน support เป็นนายทุนคอยหนุนหลังให้กับพี่
จริงปะ
เดี๋ยว
อ่ะมันเรื่องจริงนะ
ให้กูตายเลยถ้ากูพูดคำนี้ทั้งหมดที่ก้องพูดอ่ะ
สาธุสาธุแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่าง
ไม่แล้
ก้องเกินอันนั้นเกิน
วเธอบอกว่าเธอรู้จักก้งมานานหลายปีเธอพูดกับฉันอย่างนี้
ฉันบอกว่าฉันรู้จักกับก้องมา
ฉันรู้จักกับเธอครั้งเดียวครั้งแรกตอนเจอพี่
ไอ้หนู
แล้วฉันก็คิดว่าเธอเป็นคนเอาเขามาหาฉัน
ที่เจอกับพี่ป๊อป
ไม่เขาเป็นคนเอาก้งเข้ามาหาพี่เขาเป็นคนเอาก้งเข้ามาหาพี่
ฉันเชื่อเขาฉันเชื่อ เขาเจอ หนูเจอเขาครั้งแรกตอนนั้น
อ๋อพี่มา
เขาเป็นคนพาก้งมาสวัสดีกับพี่นะพี่คิดว่าเราสนิทกันนะเราสองคนที่สนิทกันเพราะ
เปล่าเลย
ฉันคุยเรื่องคอลลาเจน
เราทำทุก
เปล่าเลย
เพราะฉันสั่งคอลลาเจนกับมัน200,000 กล่อง
แล้วทำหรือเปล่าเพราะเธอบอกว่าเธอได้
คุณก่อนหน้านั้นวันเดียวถึงไหมพี่
แล้วทำเปล่า
ไม่เคยเปิดไลน์
แล้วมึงไม่ มึงหลีกเลี่ยงกูตลอดเวลามึงไม่โอนให้กูสักทีหนึ่ง
เฮ้ยก้ม เปิดไลน์สิถ้างั้นน่ะเปิดไลน์เลย
มันเปิดให้ดูได้
มึงใส่กำไร
อย่า
EM ด้วยซ้ำ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำแบบเนี้ย
ทำแบบนี้
เธอเป็นมิจฉาชีพทำแบบเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหกำไร EM มึง
อี หลอกน้องคุย
อ้างกูได้ยังไงอ่ะ
ไม่ได้แอบอ้างเขา
แอบอ้างจะทำ
มึงรู้จักพี่เขากี่ปี 3ปี
เกี่ยวข้องด้วยไหมครับคุณเกี่ยวข้อง
ก็ไม่โอเคเหมือนกัน
ไม่ใช่แล้ว
ไม่มีใครโอเคค่ะไม่มีใครโอเคค่ะ ไม่มีใครโอเคค่ะ
เฮ้ยใจเย็นมึงใจเย็นใจเย็นคุยกันดีๆ
ไม่มีใครโอเคมึงเข้าใจไหม
คุยกันดีๆคุยกันดี
มึงคิดว่ากูโอเคไหม
อุ้ย
เฮ้ย
มึงคิดว่ากูโอเคไหมเงิน8
ใจเย็นโต
ล้านเนี่ยมึงคิดว่ากูโอเคไหม
มึง ขอแป๊บนึงกูขอ
ตูมอย่าทำ
เนี่ย ผู้จัดการแก้มบุ๋มเนี่ย
ตูมอะไรกูพี่มึงนะ
ไม่
อย่าทำ
ได้ให้แม่หญิงลีมาพบ
ปล่อย
ไม่เคยพูด
ปล่อยเธอพูดจริงๆหรือเปล่าฉันไม่โอเคนะ เธอพูดจริงๆเหรอ
พูด
ไม่เคยพูด
พูดว่าสนิทถูกต้อง
ปล่อย กูบอกให้ปล่อยไงกูบอกให้ปล่อย มึงพูดจริงหรือเปล่า
ขอโทรศัพท์ด้วยค่ะ
มึงพูดจริงหรือเปล่าตำรวจอยู่นี่มึง
แบบ ค่ะขอโทรศัพท์ด้วย
ยอมรับมาก่อนว่าพูดจริงหรือเปล่า
ไม่เคยพูด
เธอแล้วเธอมาเกี่ยวข้องอะไรกับฉัน
เราคุยกันแค่ธุรกิจแล้วก็จบไปแล้วแค่นั้น
ทำไมเธอจะบอกว่าเธอไม่พูดได้ไงในเมื่อกับฉันเธอพูดถึงกงอีกแบบหนึ่งว่าสนิทกันมานานเป็นคนปั้นเด็กคนนี้เป็นคนเปลี่ยนลุคทำคอลลาเจนได้กำไร16 ล้านตอนนั้นกูอยู่ฮ่องกงกูมีหลักฐานไว้ทั้งหมดนี่คือการแอบอ้าง
ไม่เคยหรอกไม่โอ้โหตูมเลิกพูดแบบนี้ขอร้อง
ฟังนะฟัง อย่ามาเรียกกูแก่กว่ามึงอย่าเรียกกูตูมกูเป็นพี่มึง
มึงอายุ26 เอง
มึงโดนคดีฉ้อโกงกี่อันแล้วตั้งแต่ถุงยางตั้งแต่ถุงมือตั้งแต่
มาอายุ26 เองมันโกงเลยว่า 26
ไป
เคเลยแล้ว
เลย
ใช่
โกง
ไม่
อย่ามาอย่าง
กระทั่งอายุ
กูซีเรียสนะมึงต้องยอมรับก่อนมึงพูดหรือเปล่า
ไม่เคยพูด
มึงไม่เคยพูดแล้วทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงเอาเงินน้องไป8
ทำ เออแล้วแต่เลย
ล้าน
คือสุดแล้วก็คือผู้หญิงคนนี้เอาชื่อตูมไปแอบอ้างกับน้องกงคนนี้เพื่อหลอกเอาเงินว่าจะทำนู่นทำนี่ทำธุรกิจหลายอย่างมากจนน้องเสียเงินไปประมาณเกือบ8
ครับ
ล้านแล้วน้องไม่ได้เงินคืนในขณะเดียวกันผู้หญิงคนนี้มาบอกตูมว่าเขาสนิทกับน้องคนนี้มากกับกงมากทำคอลลาเจนด้วยกันนี่เนี่ยเขาก็เหมือนกำลังจะหลอกตูมอีกทอดหนึ่งเหมือนกันแต่ตูมไหวตัวทันไง
อืมอืม
ตูมก็เลยบอกว่าพี่บริสุทธิ์นะพี่ไม่เกี่ยวข้องน้องก็บอกว่าตอนนี้เรื่องถึงตำรวจแล้วถึงทนายแล้วจะจับกุมแล้วพี่ช่วยหน่อยได้ไหมตูมก็เลยล่อโจรในการที่ตูมมีร้านเหล้าใช่ไหมครับตูมก็เปิดร้านปิดร้านตัวเองเปิดปิดร้านนวลเนียบาอารีอะตูมอะปิด
อ่าฮะ
มันเป็นวันหยุดพอดีวันอาทิตย์แล้วก็มีทีมงานของน้องเข้ามาแล้วก็ทีมงานของตูมมานั่งเป็นหน้าม้าซึ่งตูมอะเขาก็มาแล้วเขาบอกว่าได้อยากจะพาเพื่อนมาอีกคนนึงนะเพื่อนคนนี้เป็นเจ้าของเต็นท์รถสปอร์ต
อ่า
ตูมก็อ๋อได้เอามาเลย พอเขามาเสร็จปุ๊บน้องกงผู้เสียหายหลบอยู่หลังร้านก็จับกุมเหมือนที่เราเห็นในคลิปเลย
ในคลิปอ่าฮะ
ถูกต้องไหมครับและเจ้าของเต็นท์รถคนนั้นก็เป็นเหยื่อที่เสียเงินไปเหมือนกันครับคือตูมไม่ได้อยากบอกว่าเหยื่อทำไมถึงพลาดแต่เราควรจะไปโทษมิจฉาชีพสิว่าทำไมถึงโกง
อืม
ถูกต้องไหมฮะมันก็คือเหมือนเป็นอีกหนึ่งเคสว่าทุกวันนี้เราไม่สามารถห้ามให้คนเลวเป็นคนดีได้แล้วไม่สามารถห้ามให้มิจฉาชีพเป็นคนที่ยุติธรรมแล้วก็ไม่คนไม่โกงเงินคนได้เพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องดูแลและรักษาความปลอดภัยของกันและกันเองแหละ
อืม
มันก็เลยทำให้เป็นอุทาหรณ์ว่าที่ตูมออกมาชี้แจงหรือออกมาโพสต์เรื่องนี้เพราะว่าตูมอยากให้ทุกคนที่กำลังจะโดนหลอกหรือโดนหลอกอยู่ตูมก็ไม่รู้ว่าเขาเอาเรื่องอย่างขนาดเนี้ยขนาดชื่อตูมคนเดียวอ่ะแค่บอกว่าสนิทกับมะตูมอ่ะยังมีคนหลงเชื่อแล้วโอนเงินไปได้เกือบ8 ล้านแล้วเขาพูดไปกี่ที่แล้วตูมก็ไม่รู้ไง
อืม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ